เด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งโนเนมไทบ้านบีบ อันน้ำผึ้งมาเนี่ย
ตัดหญ้าได้มิม
ตัดหญ้าได้มิมครับ ตัดหญ้าได้มิม หากินมาแท้ครับ หากินมาได้แท้ เออ ยั่วมันก็นะ ผู้ใดอยากอะ ลูด บื้ย อู้ น้ำแตกพักๆ ไป เออ เฮ้ย เฮ้ย คัก
ไปแห่นอะ
<laughs> ไปแห่นดิ
หอมดอกไม้ปะ
อู้ คักแล้วว่ะ
หอมเกสรดอกไม้ ดีกรีถ่ายอยู่บ้านอะ
<laughs> ดีกรีหาอยู่บ้านดิ ดีกรีอะ อันนี้หัวเสียดิ โอ้
จังบีบ
ของแท้ครับ ตรงนี้แม้นติดครับเนี่ย
ปวดตู้น้ำ
อู้ น้ำใส่เงี้ยววะ น้ำใส่เงี้ยวเลย
กินยังมุดเจีย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ตุ้ยครับ ตุ้ย นี่ครับ โอ้ มีแห้งหลาย แซ่บหลาย โทษ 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 โทษ
หวานหนึ่งจ้วงปะ
หวานครับ ได้ไหม นี่เดือนห้า นี่ครับ นี่ นี่ กินโชว์ด้วย กินโชว์ด้วย ว้า อ้าว อ้าว
บัดที่ปากโป๊กโป๊กเลยไปครับ
มาก่อน โอ้ย มันเดือด คักหลาย พี่น้องเอ้ย ตุ๋ยมันเบิดหรอกวะ
หลุดนะ
โอ้ เบิดเท่านี้
รางวัลตัดหญ้า
มานะก็ได้กินมิมติ น้ำมิมยั่วๆ
วันว่างๆงานบ่มื้อน่ะ
วันว่าง
ว่างๆเป็นหยังก็ว่าง
ๆไม่มีงาน
<laughs>
แต่ได้กินของดี
บ่อึดงาน
จะเรียกสิเฮ็ดติ
อืม
ที่ไปก็ไปได้มื้อนั้นบ่
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินดังเพิงบ่เนี่ยดังมิมดังมิมดังมิมหมกเนาะ
โอ้มัน
มันแหลงมา